ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านที่รับชมรับฟังซุปเปอร์ยาวชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับโดยกับผมผู้น้อยนะครับ เป็นผู้นำ สาระเรื่องเล่าวต่างๆหรือสิ่งที่ไปพบไปเห็นไปนำ ไปตามไปหาไปค้นให้พี่ให้น้องแต่มาเบิงโดยเฉพาะสายหมอลำเก่าๆนะครับ เมื่อวานครูน้อยมีโอกาสได้ไปทั้ง อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ไป เห็นการซ้อมลำของ หมอลำคณะหนึ่งนะครับรุ่งฟ้าดาวสยามของคุณแม่ระเบียบนะครับ เพิ่นกะพาลูกทีมเพิ่นมาซ้อมเพื่อที่สิรับงาน ว่าซั่น ก็ซ้อมกันตามที่บ้านนั่นแหละครับเป็นหมอลำพื้นพื้นบ้านเฮาธรรมดาหมอลำบ้านนอกบ้านนาเฮายุคเก่าๆนะครับบรรยากาศกินไอเก่าๆนะครับครูน้อยก็เลย จับ จัดเก็บเป็น คลิปเล็กๆน้อยๆมาต่อกันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับในเรื่อง ปู่จันไล ลูกสะใภ้เนรคุณว่าซั่นเพิ่นว่าเป็น หมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นซ้อมลำกันครูน้อยก็เลยเก็บมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับก็ลองเบิ่งนะครับเพื่อบรรยากาศเบิ่งเพื่อความสนุกความบันเทิงนะพี่น้องเด้อ อันใดที่มันบ่ถูกหูถูกตา <laughs> ขอประทานอภัยนะครับเพราะว่ามันบ่ได้เตรียมงานเตรียมการกันก็คือเพิ่นก็ซ้อมของเพิ่นไปนั่นล่ะครูน้อยก็เก็บภาพเก็บหยังมา มาประติดประต่อกันให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับก็ เชิญพี่น้องรับชมรับฟังได้ณวันนี้นะครับตามไปเลยครับ
และเวลานี้นะคุณแม่ ขอเสนอหัวข้อนิทานทำลำคา แฟนผู้ฟังให้หยับมา ฝูงศรัทธาพี่น้อง มาฟังร้องโอกระจาย แม่ระเบียบหัวหน้าค่าย เอาใจใส่ปรับปรุงวง บ่ทันลงเปอร์เซ็นต์เออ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 พัฒนาเจริญก้าว เพิ่นได้ร่วมทีมเขาหมอลำดีหมอลำเด่นเพิ่นได้คัดเลือกเฟ้นหมอลำรวนเอ๊ะ พวกหนุ่มสาว คุณอาพ่อนางก็เลยฟ้าวร่วมทีมเพิ่นนำกันบ่หันเหไปตามลมโฮโอ โฮโอโฮโอ ให้กินหอมคืออม ท่านผู้ชมจงเห็นใด มีงานใดให้ติดต่อ มีงานแล้วเด้อคุณพ่อ มีงานบุญเด้อคุณแม่ ท่านไปว่าจ้างอีนางน้อย แม่นซอยงานอีนางน้อย แม่นซอยงานว่าลมลมโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยหนอเออเออเออโอ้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 ยละนา
นางเอกแท้ล่ะติ
นางเอกแท้ค่ะ
มื้อใดนางเอกตัวจริงป่วย
<laughs> มื้อใดนางเอกตัวจริงป่วยก็
มึงอย่าป่วยก็แล้วกัน โอกาสเกิดกูสู้
อย่าป่วยก็แล้วกัน โอ โอกาสนั้นสู่มาหลายงานเลยเด้อค่ะ ทีม ทีมให้ ทีมให้หน้า หน้าเลยเด้อค่ะ
อืม
ทีมให้หน้า หน้าเลย หน้างานเลย เป็นนางเอกเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ย ซั้นดอก
ก่อนได้มาแต่ไสคือท่องไว้แล้ว
เฮ็ดจั่ง ก่อนกระท่องไว้แล้วค่ะ ก่อนก็
อ๋อก่อนกาถ้าเบิ่ง
เบิ่งไปนำกัน ก็ไปนำกันตลอด ก่อนกระท่องไว้ค่ะ
เอื้อยชื่อหยังเกาะ
ค่ะ
เอื้อยชื่อ
ชื่อคุณาภรณ์ค่ะ
คุณาภรณ์
จ้ะ คุณาภรณ์ คุณาภรณ์นั่น แม่นหยังเกาะ รุ่งฟ้าดาวสยามเนาะ
จักแหล้วบ่รู้จักนำแหม
<laughs>
นาพรรุ่งฟ้าดาวสยาม
จ้ะ
เอาแม่พญาเฮาทางพี่เด้บัดนี้จักแม่พญาเบิด
ลำโลดเนาะ โอ้ยละฝนเอ้ยเพิ่นว่าฝนตกหน่อยทำต้องก้อยอยู่หัวทง ลูกไผ่ยาดินเข้าวง ส่งเสียงมาโอ้ยยาบ่ฮู และสาวไทยผู้คันปูบ่เลี้ยงยันเปลืองเขา เพิ่นอยู่เฮือน เพิ่นอยู่เฮือน โอ้ย เอ้ย เอ้ยน้อง อันนี้ฟังเสียงแคนดังเจ้าเป่าไหลยาวลมพัดไผ่แต่ยายสมใจออกเอ่ยเอือนอยู่เฮือนน้อยบ่อนผักเศร้า ออกมาคอยลูกเต้าแต่เศร้าตู้บ่เห็นไผ อีท้องลาไปใส่นอคือบ่มาโนข้าวนี่ หรือมันไปหาเล่นเป็นหินยามคำยามกลางเว้นละเป็นนกเขาขันตาเมาได้นั่งทรง และพาตีโป่งลงวัดแล้วไอ้เผาตื่นมื่นตา เฝ้าในเด้อท้องลาอย่าสิมัวแต่ท่าแปง มัวแต่แยงมัวแต่เอระวังเตะก้อนขี่ไก่ให้เฝ้าลูกมาไว้ ลูกมาเด้อขั้นแม่ท่าท้องลาหน่อย แม่นั่งคอย ละหงลอยเบิ่นเอ้ยโอ้ย โอ้ยเด ลันนา กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องยายสมใจคือน้ำขาท้องล่าคือลูกอ่อนตั้งแต่ก่อนมีพอเลี้ยงแต่เดี๋ยวนี้หักบ่ยังบ้าพับทางโป่งมือเศร้านี่คือสิแม่นวันศีลเนาะแม่ใหญ่แม่นอยู่บ่แม่ใหญ่วันศีลติมื้อเช้านี่ท้องล่าเป็นหยังจังมามาคือตื่นสวยเดี๋ยวยังบ่ทันมาอยู่ท้องล่าเอ้ยลูกมาเด้อลูกหลาเจ้าบ่ไปไหนเจ้าบ่ไป ลงวัดลงบ้านน้ำเขาติท้องล่า สูเตรียมแล้วบ่ติบข้าวก็กองข้าวแนวอยู่แนวกินนั่นท้องล่าเอ้ย
แม่จักจมหยังแต่เช้าแต่เสี้ยวเถอะเนาะแม่เอ้ยท้องล่าน่ะตื่นแต่ดึกๆพุ่นได้ล่ะแม่
แม่ก็จมตัวข้องหาลูกคือตะเว้นสายกันแล้วยังบ่เห็นไผมาแต่งตนแต่งโตสิลงวัดลงว่าแม่นั่นคิดนำลูกนำเต้าอยากให้ไปวัดไปว่าคือบ้านคือเมืองเพิ่นซั่นดอกยันเจ้าบ่ทันจะดอกลูกเอ้ย
อืม อืมจ้าแม่จ้า ท้องล่าแต่งได้หมดอาหอกอาหารเออใส่ติดโตไว้เรียบร้อยแล้วแม่
แนวอยู่แนวกินสิไปต้อนพระครูสอก็แต่งแล้วติ
จ้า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 เรียบร้อยแล้วแม่
อ้าวคันแต่งแล้วก็ไปติลูกแม่ก็สิไปพุ่นละไปให้ไปหน้าไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำซะก่อน
อืม จังซั่นล่ะเนาะแม่เนาะท้องล่าก็
เอาไปลูกพากันแต่งไป
อีแม่อย่าฝ่าวอีแม่อีแม่อย่าฝ่าวแม่อย่าฝ่าว
เป็นจังได
เอาอีสร้างก็คือมาลูกสาวเจ้าเผลอ
ลูกสาวลูกสาวหล่าเจ้าคือบ่เอิ้นเอาอีแม
เออก็บ่ทัน่ได้เอิ้นเนาะก็
เออ
นั่นซะก่อนเกินเบิ่งซะก่อนเนาะ
อีแม่นี่บ่ดีเด้นี่
แม่
อืม
ปล่อยให้ลูกสาวน้อยนี่บ่ทันได้ลูกได้ผัวบ่เอิ้นหาอันนั้น
ก็ยังบ่ ก็ยังบ่ทันฮอดฉากว่า
อ่ะ
ยามเจ้ามานำกันแม่สิมา
ก็ไปหามาหาเจ้าคือบ่ไปหาหลวงพ่อเบิ่งแหน่เพิ่นสอนข่อยน่ะว่าจังซี่ล่ะ
แม่น พากันไปนำกัน
ลูกเลยเพิ่น
แม่ก็ยังสิบอก
เป็นสาวนี่ทำเนี่ยมันมันคลองปตีนผมไม่ลำเกียงตีนสินแล้วแต่สาวตีนสิเวนจะเปิดเผยเพิ่นว่าจังซี่เด้
เออ
ข่อยละโอ้ยข่อยก็ยันได้ผัวอยู่หรอกยามนี่เนาะป้าสันฟังละเฮาไปหาอันหลวงพี่
ตีสิ
ไปพากันไปเด้อลูกเด้อเตรียมเนื้อเตรียมตัวไปหายาคู่ยาซ่าก็ทำตัวดีๆแน่ล่ะ
ไปวัดไปว่าค่ะ
ละแม่เอ๋ยแม่
เว้า
มื้อนี้วันสินน้อยท้องลาแต่งผ้าจังหันทุกทุกวันกะเคยไปอย่าลำไหลเอ้ยหลายเด้อทานเอ้ยขั้นแต่งอาหารเอาไว้ในตินโตแซ่บอร่อยอีกทั้งใส่สูตรหน่อยกับพงซอยใส่ยาลอยให้จานคู่น้ำลายย่อยหวังสิอ้อยให้โตกลุ่มใส่ผ้าคลุมสีเหลืองเหลืองมาเบียงทองพระแพโอและแต่งตัวซ้อขนังรอให้เสียมาติดจันข้างในที่แล้วจังกันให้มันนั่นอยู่มือมือนี่ตั้งท่าไว้ที่ไปก่อนยันมันสายบอกไม่ยายสมใจลูกสิไปก่อนเด้อทาน
ไปลูกพากันไปลูกเอ้ยพากันไปฟ้าวไปฟ้าวมา
รับกินท่านมังแนวสวยหวังที่รวยคือคนสาในความคิดสาวทองลานั่นว่าสิหมายมัดสู้ยจานคู่ไอให้อยู่มือโอ้ยจานคู่ไอให้อยู่มือโอ้ยเด้โนโอ้ย โอ้ยโอ้ย ละนะ ไปก่อนนะแม่ท้องหน้าเอื้อยป้างไปก่อนเลยแม่
ได้จ้าไปลูกไป
เมื่อบัดนี้แม่เอ้ยแม่ นับแต่ขึ้นนอสู่หานเพิ่นได้แต่งเป็นหลวงตาออกผ้าเหลืองมาคุมละคุมเหลืองอยู่เทิงหาน อ้ามื้อนี้ ยังบ่เห็นแม่ออกลงมาจังหอกจังหันอยู่ พ้อยเพ่นกะจากไปใส่ เออเน่น้อยกะจากไปทางใหญ่บ่เห็นมามื้อนี้ จำเป็นที่นั่งรอท่าอยู่นี่ซะก่อนดอก
จมหยังหลวงตา
อ้าวผู้ใดก็บ่มาจักเทื่อตื่นมาคำมาเจ้าไปอยู่ไส
อันน้ำ อันน้ำห้อนน่ะต้มแล้วบ่
ก็จะว่าให้หลวงตาต้มบ่กะ
มื้อนี้บ่ต้องสะแตกคันเหลือนั่นให้คอยสัน
เออจะไม่มึงเว้ายากเนาะ
เข้าใจบ่ โอ้ยก็นอกหลวงตาจะ
ไปไปหาเอาน้ำเอาทามาเด้อไม่ออกคนสิมาลงวัดเด้อมื้อนี้วันศีล
มื้อนี้บ่ อ้าวจะขน้อยก็สิไปหาน้ำหาน้ำมาให้เพิ่นเด้อ
เออ ไปไป มาโลดบานนี่
ไปฟังเฮาถึงเวลาแล้วเด้
ฮอดเวลาแล้วสิไปตรงป่านี่ดีได้ได้น้ำปานะมาแล้วสิไปถวายน้ำปานะให้หลวงตา
จ้า ลาพอแต่มาคันถึงแล้วอารามหลวงนอวัดป่า
จังเลย
จัดสรรมาตั้งแต่เช้าจัดพา เขาแต่งประเคน ลาเห็นอย่างคู่กับเนนน้อยก็หันมาแล้วโอ้ก็ยิ้มใส่ ในหัวใจ เด้อแม่ออกคำโอ้ยพอละเป็น นั่นแหละเรา ละท้องละกระทำถ้ายิ้มก็ตอบใส่บ่มีถอย ใส่อย่าลอยทำตาหวานอ้อยพี่จ้า เอ้ยคู่ พร้อม แล้วแล้วจึงย้อนพาเขายกพระเคนให้หลวงพี่โอ้หลวงพ่อเนาะ
หลวงพ่อ
หลวงพี่จะไปใส่หลวงพี่ไปซ้ายหลวงพ่อหลวงพี่
หลวงพี่หลวงพ่อไปแล้ว
หลวง
หลวง
ไปใส่
พี่บ่มามื้อนี้
ใส่หลวงตาแหละ
ถึงนิมนต์ไปทางไหนแน่
หลวงพี่หลวงพี่ไปนิมนต์
จากไปทาง
เนาะ
ไปทางไหนค่ะ
ไหนถึงนิมนต์ไปยังบ่
หลวงพ่อ
เออ
หลวงพี่ไปทางไหนหลวงพี่จันคู่ไปทางจันคู่เดี๋ยวเนาะ
เอออาจารย์คู่สอน
เพิ่นถึกนิมนต์ตัว
อาจารย์คู่สอไปทางไหน
ถึกนิมนต์อยู่ทางบ้านโคกพุ่นละ
อยู่ อยู่แต่หลวงพ่อบอกค่ะ
ยังแต่หลวงพ่อกับเณรน้อย
สาวบอยเวทมานำก้นสาละวนอยู่หลายอย่าง
เออหลวงพ่อนี่หลวงเฉพาะหลวงพ่อไม่ได้กินน้ำปานะบ่
เออ
ทางเวียกเฮือนกันเวียกบ้านโอ้ยงานแล้วจังได้มา เห็นทองละก้นบ้านไก่กำลังใส่เบ็ดจุ่ม อ้อยจันกูให้ลงลมห่มผ้าเหลืองเอ้ยกำลังอ่อน แล้วพอมาถึงศาลาหน่อยพอยเป็นนางก้มลงนั่ง หวังปลาเคนกันกองเขายาคู่เจ้าได้นั่งคอย เห็นจันคู่ยิ้มเล็กหน่อยพอยเป็นนางก้มหน้าเสียง เลือดเบิ่งพ่อเอียงเอียง ยันผ้าเหลืองสีดังพลอยพลอยเป็นน้อง บ่คิดนำโอ้ยเด้น้อย โอ้ยเด้ ลันนา นิมนต์รับแน่ค่ะหลวง้พี่
โอ มาสวยแท้พ่อเพ่นมือนี่
มือนี้เพ่นมาชาแน่กะยังทัน หลวงพี่ฉันตามสบายเพ่นสิลงไปทางใต้ สิไปหดต้นไม้กวดใบโพอยู่ใต้ล้าง หลวงพี่ฉันเรียบร้อยให้เน้นหน่อยเอิ้นใส่เพ่นแน่เด้อหลวงพี่
เออสิบอกดอกกันหลวงพี่มาแล้วก็หลวงตาสิบอกดอก
เอาละแม่ว่าละแม่
เพิ่นติดธุระเพิ่นยังบ่มาอยู่
แย่งเอาละแม่พาเข่าก็พลอยเพ่นหันบอกว่าเอามาอันเอาไว้หันละ
เออ เอาจังสี่เด้อ อืม มาหลวงพี่อาจารย์คู่สอง
เออ
เออ
เฮ็ดพิษเบิด
ละทางละน้อย
เออไว้นี่ก่อน
อย่าเฮ็ดพิษเบิดเลยได้งานน่ะ
อยากเข้ากับเออเนี่ย
แทนที่สิญาติเอาน้ำไว้เพ่น
เออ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 
เออมันเบิดแหละ
แมนแมนมัน
เออ
เจ้ายืนมาเจ้า
มันผิดหรอก
มันผิดแหละ
ยืนมา
เจ้าเป็น
เจ้าต้องญาติเอาน้ำข่อยค่ะ
เออ เออเออเออแมนแมนแม่ลืมคิดเห็นอาจารย์คู่สอน
นิมนต์ฟัง นิมนต์รับในค่ะหลวงพี่มือนี้เพ่นมาชาแน่
เออหลวงพี่ก็สิเอาดอก
กะยังทัน
หลวงพ่อก็จะเอาไว้ดอก
หลวงพี่ฉันตามสบายเพ่นสิลงไปทางใต้
เบิ่งมันโหลดเบิ่งมันโหลดนั่นน่ะ
สิไปหัก
เออเดี๋ยวจัดการ
น้องลาเจ้าอย่ายอมแพ้มัน
สิไปหดต้นไม้
เออ
เด้อ
กวดใบโพอยู่ใต้ล้าง
บ่ยอมบ่ยอมกันแล้วกัน
หลวงพี่ฉันเรียบร้อยให้เน้นหน่อยเอิ้นใส่เพ่นแน่เด้อหลวงพี่
มาพ่อยเพ่นเฮาสิถวายเองดอก
เออวางไว้
จอดจอด
อาจารย์
นี่ก่อน
จอดจอด
คู่สอก็ได้
หลวงพี่มาสิเอาให้เพิ่นดอก
บอกไปเจ้าหันอย่าลืมคนบดไหม
ตากไป
ฟังเด้อเฮาสิเว้าให้โตฟังเฮาเอาถวายแล้วโตก็เมื่อซะโตบ่ต้องถวายก็ได้ดอกเออ
ไล่เมื่อโหลดคนบ่สวยน่ะ
โตนะเมื่อฮอดหันละบอกแม่สมใจให้เฮาได้เด้อ
ไล่เมื่อโหลด คนบ่สวยน่ะ คนบ่สวยไล่เมื่อโหลด
ว่าเฮานี่สิปัดกวาดซะก่อนน้ำวัดน้ำว่าเฮาสิล้างถ้วยล้างซ้ำแล้วเฮาจังสิเมื่อละหมู่แวะบอกแม่สมใจให้เฮาแน่เด้อเพื่อนเด้อเข้าใจตามนี้เด้อ
โอ้ยทองลา
อืม
มาก็ยังบ่ได้ประเคนข้าวประเคนน้ำพระเพิ่นก็ยังสันบ่ทันแล้ว สิรับศีลรับพรก่อนจังสิเมื่อสิล้างถ้วยล้างชามซะก่อน
แม่โหลด
พลอยเพ่นเฮาเว้าแล้วโตเป็นหยังจังบ่แล้วจักเทียนี่มามาเว้ากันตะพี่
เออจับแขนไปเว้ากันโหลดเอาสู้สู้
ไปหันละโตกะแวะบอกแม่เฮาแล้วก็แล้วแล้วกันนะสิยุ่งสิยากอีหยังวะโตว่า
สู้เขาสู้เขา
ไปสุกเลยสุกเลย
ไป เออ ไปเมื่อเลยไปพลอยเพ่น
เอา ทองลา
เฮาสิจัดการเองทั้งวัดทั้งว่านี่ไป
ท่านโตอยากบอกแม่โตโตก็ไปบอกเอาเองกับแม่ของโต แต่เฮาก็สิอยู่ล้างถ้วยล้างชามซะก่อนถ้าอยากบอกก็ไปบอกเอาเองโลด
ทองล่า เฮาสิขอบอกโตเด้อ อาจารย์ครูสอนนี่ เราเป็นแฟนเฮามาแต่เก่าเด้
แซ่บบ่
โตสิมาห่วงอีหยังของโตนะ
อันนี้นะ
ไปเลยโตมามีพันธะอีหยังเลยกลับไปเลยเฮาสิจัดการเองทั้งพี่เด้อไปหันขอแต่แวะบอกแม่เฮาก็แล้วกันเด้อ
โอ้ยทองล่าเอ้ย โตช่างบอกช่างโตช่างมากกล้าเว้าเฮาสิขึ้นกินหัว ทั้งเจ้าหัวตัวเน้นก็สิเป็นแฟนเจ้า อยากได้อยากไผเพิ่นว่าว่าดอกให้เพิ่นสิขาล่าผ้าเหลืองก่อนแต่อยากได้ก็ได้ ยาคูเอิ้นล่ะแม่ยาคูมันเบิดว่าเบิดแหละ
พลอยเพน
ยาคูเอิ้นเนี่ยเขากำลังเถียงกันข่อยเบิดเบิดเว้าเลยเด้
คือเฮาเว้าเนาะ
เบิดแล้วบ่
เบิดเลยเดี๋ยวมาอีกมา
<laughs>
นั่นแหละ
พลอยเพน
เอาอย่าเว้ากัน
จบแล้วล่ะโตเมื่อซะ
เอิ้นเอิ้นไปเอา
เออ
ไป
ก่อนเอารับศีลรับพรแหละก็ให้เขาเมื่อ
ก็รับศีลรับพรแล้วก็ กลับเท่านั้นตัวไม่ออก
โอ้หลวงพ่อก็ให้
อัน
เออ
บ่ให้ถ่าหลวงพี่
หลวงพี่ก็บ่มาง่ายดอกพุละคำพุ่นละเด้อ
หลวงพี่ บ่มาง่ายบ่ เอากระจัน
เอาบัดนี้เจ้าขี้เกียวโลดแหละบัดนี้ข่อยก็เบิดเท่านี้
มันเบิดแล้วมันสิไปเกี่ยวกับไผ
ข้าหลวงพ่อก็ข้าแต่เกี่ยวก็บ่
สันบ่ได้แล้ว
<laughs>
นะสันเขากำหลวงพ่อสันเขากำบ่แล้วได้นี่
อืมจบ
หลวงพ่อหันเขา
ฉันเขา
เน้น้อย เอาเจ้าบ้านนี่
เอาอันอันอันหลวงพ่อสแตกแล้วบ่
จะแตกแล้ว
อันเหลือนี่ให้ผู้ผู้ขาสันเนาะ
โอ้ยมากอกคนที่ใส่หัวมันเนาะเว้าก็ได้
วะ
พี่เนียนยกพี่เนียนยกเป็นถาดเลย
เออได้เลยอืม
ตัวมีตัวนั้นใส่กัน
อืมโอ้ยคักคักหลวงพ่อโอ้ย
เออเออหลวงพี่เนียนจะเฝ้าจะเฝ้าหลวงพ่อ
เอา คอยว่าสิชวนเจ้าไปตัดไม้มาเฮ็ดตาดได้มื้อนี่
อาจจะกอด อ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆพี่เนียน
เอา
อ้ากว้าง
ว้าว
ของพี่นะ
พวกมึงไปเฮ็ดอย่างจังซั่น
โอ้
โอ้ยเน้นกูที่ตายซะเลยเนาะ
ย โอ้ยคำบักใหญ่เนาะโอ้ย
เน้น้อยเน้น้อยไป
เป็นหยัง
ๆเอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ตัดไม้มาเฮ็ดตาดทั้งมื้อนี่ไป
อีกคำหนึ่งลงไป
กิน
พี่เนียนอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอันคำนี้คำว่าไงอ้าปาก
สันเขาแล้วแล้วก็
ละหลวงพี่มองเห็นโสน เกินภาษาละวน เอ้ย ทาง ทาง ทางหลวงพี่ได้ยิน เรื่อง โอ้ยหยุดสะทางเบาเรื่อง ทางหลวงพี่สิกล่าวจา ขอให้พวกเจ้านี้ลาละคืนสู่เคหา ลาจังคอยจา นวานเว้า อ่ะเอาจังซี่ซะหลวงพี่ว่า ให้ซุมเจ้ากลับไปซะก่อนข่อยเบิ่งแล้วว่ามันเป็นตาสารวนกันอยู่จังใดจังเว้าเรื่องส่วนโตเฮาท้องล่าก็ดี
เป็นยังไงพี่น้อง ตัวอย่างบางตอนหรือบางช่วงบางวาดบางศิลป์ของหมอลำสวนะครับหมอลำเฒ่า นะครับหมอลำสังวาสเก่าๆกับคนเก่าๆเฒ่าๆโบราณนะครับก็ยังอยู่ใน ฮีตในคองในขนบธรรมเนียมประเพณีแบบพื้นบ้านเฮาอยู่นะครับทั้งสายทั้งผู้ไทยเพิ่นทีละนะครับทั้งบัดวังเวียงนะครับ ของคุณแม่ระเบียบนะครับรุ่งฟ้าดาวสยามนะพี่น้องเด้อเบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นไว้ทั้งหน้านั่นแหละถ้าพี่น้องสนใจอยาก ได้เพิ่นไปเสพไปงานในงานต่างๆก็ ลองโทรหาแม่ระเบียบแล้วเบิ่ง นะครับในเบอร์ที่ข้างต้นนะครับ หลังก่อนที่สิพี่น้องจะเบิ่งคลิปนะครับ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังอะไรมันเข้ามาฟังแล้วนะครับก็สำหรับท่านที่ฟังที่ชมแล้วนะครับเด้ออย่าลืมนะครับ เล็ดตวนคู่หน่อยเนี่ยนะครับไปไกลเดินทางไกลค่าน้ำมันรถก็หลายหลายนะครับแนวอยู่แนวกินนั่นนี่โน่นก็ไปต้อนพี่ต้อนน้องนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่กดติดตามให้แน่นะครับโฆษณามีกับเบื้องให้เพิ่นจักหน่อยแน่นะครับพอได้ ค่าหมากค่าผู้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะครับพอได้ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับผลลิ้นทินน้อยดนเขาแห่งซุ่มเลิงนะครับเพิ่นว่านะครับผู้ละเล็กละน้อยไปนะครับพ่อผู้น้อยได้ มีเดี่ยวมีแรงในการ เดินทางไปเฮ็ดคลิปเป็นหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีสุขนะครับร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำๆรวยๆอย่ามีโรคมีภัยเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ